สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Mui Rui คนมักพากย์เนาะค่ะ คนผู้มักพากย์มื้อนี้เธอสิมาพากย์อีหยังสู่หมู่ฟังนะคะ มาพากย์แล้วก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง ก็คือการคั่วเมล็ดกาแฟค่ะทุกคน จริงๆ มันไม่ได้ทำยากเลย เพียงแต่ว่าเฮาจะต้องหัดเฮ็ดดูๆ เดี๋ยวมันก็สิเซียนเป็นระดับเทพไปเองพุ้นนะ อันนี้คุยซื่อๆ เด้อ อย่ามาจริงจังในคำเว้า เพราะว่าคนผู้นี้มักเว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะ อาจสิหน้าตึงไปแหน่จักหน่อย ยามเล่นก็เล่นบักหัวล้าน้ำเนาะค่ะ บ่เว้าพร่ำทำเพลงค่ะ เทเมล็ดกาแฟที่เฮาชั่งตวงวัดไว้นะคะ 250 กรัม เทลงในเครื่องคั่วเนาะค่ะ มันจะเป็นตะแกรงเนาะ บาดทีนี้เฮาก็มาติดเตาแก๊สแล้วก็เริ่มค่ะ ละเลงค่ะ บริหารร่างกาย บ่แม่นร่างกาย ต้องบอกว่าบริหารข้อมือนะคะ หมุนไปค่ะ ค่อยๆ หมุนไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เสียงเมล็ดกาแฟที่กระทบกันกับตะแกรงคั่วก็สิดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก้องแก้งก้องแก้ง อาจจะเป็นเสียงเบาๆ นะคะ คลอไปเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ บาดนี้ถ้าหลายคนสงสัยว่า โอ้ การคั่วกาแฟนี่มันเป็นจั่งซี้บ่ นึกว่าเมล็ดกาแฟนี่ออกมาแล้วก็คือว่าเขาบ่ได้เอามาคั่วแบบนี้ ด้วยสกิลการคั่วในอีขามตั้งแต่สมัยที่ Mui Rui คนมักพากย์เป็นเด็กน้อยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้อัพสกิลขึ้นมา มาคั่วเมล็ดกาแฟค่ะทุกคน อันนี้เว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆ เด้อ เปรียบเปยเนาะค่ะ บาดนี้เฮาก็คั่วไปเรื่อยๆ กากเขาก็สิเริ่มปลิวออกปลิวออกแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเมล็ดกาแฟต่อให้มันจะผ่านกระบวนการล้าง หรือว่าตากแดดอิหยังมาเนาะค่ะ ที่เกษตรกรเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดนั่นล่ะ เกษตรกรผู้ปลูกกาแฟเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดน่ะเนาะ มันก็สิมีกากกาแฟก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ มันจะเป็นคล้ายๆ เปลือกใสๆ เนาะ บางๆ พอมันถืกความร้อนมันก็ปลิวออกแบบนี้แหละ บาดนี้เสียงกาแฟที่แตกแคกแรกเนี่ย เฮาก็สิหมุนๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็จะขยับข้อมือเนี่ยให้หมุนเร็วขึ้นไปอีก แต่ว่าในคลิปเนี่ยมุ้ยหรี่เสียงลงนะคะ ตามที่จริงคั่วอีหลีนะ มันดังแฮงกว่านี้ค่ะ ดัง เป็นตาน่ารำคาญคือหยัง ก็เลยหรี่เสียงลงเนาะค่ะ ให้มันเหลืออยู่ค่อยๆ เนาะ ฟังเสียงพากย์มุ้ยไป บาดนี้พอเฮาคั่วไปเรื่อยๆ แม่นบ่ เขาก็จะเริ่มแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ก็คือว่าเมล็ดกาแฟมันจะเริ่มสุกแล้ว บาดนี้ระดับการคั่วเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วกลางค่อนเข้ม แล้วก็คั่วเข้มนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มุ้ยสิคั่วกลาง เพราะว่ามุ้ยรู้สึกว่ากาแฟคั่วกลางน่ะ มันจะดื่มได้เรื่อยๆ แล้วมันก็เป็นกาแฟที่แบบอร่อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ดื่มกาแฟมักดื่มแบบใดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มุ้ยสิคั่วเอาแค่ระดับกลางเนาะค่ะ ให้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แหน่จักหน่อย แต่ก็บ่อ่อนหลาย เพราะว่าถ้ามันอ่อนหลายมันก็สิติดเปรี้ยวหลายเนาะค่ะ บาดนี้ ก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะ พอเฮาคั่วไป แล้วก็จะมีควันขึ้นนะคะ สีเมล็ดกาแฟจากสีที่เป็นเขียวๆ เนาะ มันเป็นเมล็ดกรีนบีนเนาะ หรือเมล็ดกาแฟสารที่เฮาเข้าใจกันนั่นแหละ มันก็จะเปลี่ยนสีมาน้ำตาลเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะค่ะ บาดนี้พอมุ้ยคั่วแล้วแล้วมันแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เริ่มแตกเสียงดังขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น บาดนี้ก็คือว่าโอเคค่ะ เฮาเบิ่งแล้วว่าพอเอา มุ้ยก็จะปิดแก๊สเนาะค่ะ ปิดแก๊สแล้วคราวนี้ก็จะหมุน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 ให้เหมือนแบบว่าให้เมล็ดกาแฟน่ะเขาคลายความร้อนก่อน แล้วบัดทีนี้เฮาก็จั่งสิไปเทใส่ตะแกรงไว้เนาะค่ะ อันนี้คือดูจากในร่มนะคะ เพราะว่ามุ้ยคั่วเนี่ย มุ้ยคั่วมันอยู่ในฮ่ม บาดนี้สีมันจะบ่ชัดปานใด เฮาเหลียวเบิ่งสิคือมันสีไหม้ แต่จริงๆ สีมันไม่ได้ไหม้นะคะ สีมันจะเป็นสีน้ำตาล เห็นบ่ ควันมันจะออกหุยๆ สิหอมหอม มุ้ยคั่วตอนเช้าที่แบบว่ายังไม่ทันได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราอาบน้ำอย่ามาคั่วค่ะ เพราะว่ากลิ่นกาแฟจะติดโตเฮา หอมคักอีหลีพี่น้อง เนี่ย คั่วเสร็จแล้วมุ้ยก็จะมาเทใส่ตะแกรง แล้วก็สิไปตากพัดลมไว้นะคะ ให้เขาคลายความร้อนออกไปเนาะ เนี่ย สีมันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือสีเมล็ดกาแฟคั่วกลางนะคะ ถ้าอ่อนก็คือสีมันจะเป็นน้ำตาลอ่อนกว่านี้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ